สวัสดีค่ะ สวัสดีวันลอยกระทงนะคะ Myzapa by baiya จะพาทุกคนไปลอยกระทงด้วยกันนะคะ แต่ว่าใบย่ามาซื้อกระทงที่วัดนะคะ แต่ว่าจะไปลอยที่หน้าบ้านของเราเองนะคะ นี่กระทงที่วัดเนี่ยคือแบบมีความหลากหลายมาก สวยมาก และทุกอย่างคือแบบราคาถูกใจมากๆเลยนะคะ ถูกมาก อันใหญ่ๆ กระทงใหญ่ๆแค่ 40 บาทเองนะคะ อันนี้คือ10 บาทเองนะคะ แต่ว่าต้นทุนไม่น่าจะเยอะนะคะ มีแค่ต้นกล้วยแล้วก็ก้านกล้วยแล้วก็ดอกไม้แค่นั้นเองนะคะ ก็ต้นทุนไม่เท่าไหร่นะคะ คิดว่านะ แต่ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ความเป็นธรรมชาติของดอกไม้ ดอกไม้มันสวยค่ะ ดอกกล้วยไม้สวยงามมากค่ะแล้วนะคะ
วันนี้มีความพัฒนา
แต่ก่อนห้องน้ำไม่ค่อยน่าเข้านะคะ แต่ตอนนี้เขาจัดดอกไม้แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ดอกไม้แบบมีหลายแบบเลยนะคะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างคือแบบพัฒนาเยอะขึ้นมากค่ะ สะอาดมาก น่าไปทำบุญ น่าไปทำ
ไปให้อาหาร
ปลาที่หน้าวัดนะคะ หน้าวัดก็ติดแม่น้ำเหมือนกัน ก็แม่น้ำใหญ่ค่ะ มีปลาด้วยนะคะ ปลาก็เยอะเหมือนกันค่ะ มาย่าได้กระทงมาแล้วนะคะ มาถึงบ้านก็ คิดว่าแค่นี้ความสว่างมันคงไม่พอนะคะ เพราะว่ามันมีเทียนแค่เล่มเดียวนะคะ ใบย่าก็จะใช้เทียนเพิ่มนะคะ เทียนใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าใบย่าจะมาลอยหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ความสว่างมาจะไม่มีนะคะ เพราะว่าปีนี้ใบย่าไม่ได้จัดหน้าบ้านแม่ย่ามันไม่สว่างนะคะ เพราะว่ามันมืดมากเลยนะคะ ก็เป็นตอนกลางคืน แต่ว่ามันจะไม่มืดแบบมืดตื่นเลยนะคะ มันจะสว่างแบบลางๆนะคะ ก็เลยคิดว่าแค่ถ้าใช้เทียนแค่เล่มเดียวมันก็จะไม่พอนะคะ ก็เลยใส่เยอะๆแล้วค่ะ มันจะได้สว่างไสวจะได้สวยงามนะคะ เดี๋ยวก็ลองดูค่ะ แต่ว่าจะเจาะเสียบเทียนยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาต่อตะปูแบบหนามากเลย พี่เขาเลยไปเอาไขควงมาให้ใบย่านะคะ ใบย่าเลยเจาะได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงล่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนที่ใบย่าไปลอยนะคะ มันจะได้สว่างไสวนะคะ นี่ใบย่าก็ใส่ตังลงไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ใบย่าลอยหน้าบ้านคือไม่มีใครแย่งกระทงนะคะ ถ้าลมไม่ตี เทียนจะไม่ดับนะคะ เดี๋ยวมันจะสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนลอยกันนะคะ นี่ก็ติดเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงล่ะ สวยไหมคะ ต้องรอดูตอนจุดเทียนอีกทีนะคะ มันจะสวยงามมากๆนะคะ ทุกคนจะบอกว่ากระทงเนี่ยถูกมาก แค่ 40 บาทเองค่ะทุกคน แม่ย่าไม่รู้ว่ารู้คืนแล้วนะคะ มาอยู่กับแม่ย่าก็ไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ วันนี้พระจันทร์แค่ครึ่งเสี้ยวนะคะ ปกติลอยกระทงพระจันทร์มันต้องเต็มดวงนะคะแม่ย่าคิดตอนแรกก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมพระจันทร์แค่ครึ่งเสี้ยว ที่ไหนได้เกิดจันทรุปราคาค่ะทุกคน พอรู้ก็มาเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ อันนี้คือตอไคจะออกหมดแล้วนะคะ ตอนแรกคือเห็นแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือ baiya ซูแบบมากๆแล้วนะคะ คือได้เห็นชัดมากเลยค่ะ baiya จะลอยกระทงพร้อมๆกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ครึ่งเสี้ยวนี่คือไม่ใช่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ จันทรุปราคานะคะทุกคน นี่จุดเทียนแล้วก็เห็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะกำลังไคออกจะหมดแล้วนะคะ จันทรุปราคาเรียกอีกอย่างก็คือราหูอมจันทร์ค่ะ นี่คือตอน baiya จุดเทียนเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงล่ะสว่างไสวไหมคะ เพราะราหูอมจันทร์นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยว baiya จะอธิษฐานแล้วก็ไปลอยพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน ทุกคนร่วมกันอธิษฐานด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพระแม่คงคานะคะ ที่ให้น้ำให้ใช้ให้ดื่มให้ชำระสิ่งสกปรกนะคะ แต่วันนี้เป็นวันลอยกระทงก็มาขอขมาพระแม่คงคาด้วยนะคะ ลูกขอขมาด้วยนะคะ ที่ให้ใช้ให้ดื่มให้ชำระสิ่งสกปรกนะคะ ขอให้สุขภาพลูกร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนรวยๆเฮงๆตลอดปีและตลอดไปนะคะ หน้าบ้านของแม่ย่าเขาทำใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะอยู่สูง มันเลยต้องค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ เพราะว่ามันสูงมากค่ะ สวยงาม สวยค่ะ สง่างามมาก สว่างไสวนะคะ บอกแล้ว baiya เลือกไม่ผิดนะคะ ที่ใช้เทียนหลายเล่มนะคะ เห็นไหมคะ สวย โดดเด่นมาก แค่กระทงเดียวก็โดดเด่นไปทั่วแม่น้ำของหน้าบ้านแม่ย่าแล้วนะคะ สวยค่ะ สวย คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีวันลอยกระทงค่ะ